ไอโยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยนะครับว่างดดราม่าทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะมาแกล้งน้องลิศหรือน้องเหลี่ยมของผมนั่นเองนะครับไอเหลี่ยมวันนี้พี่จะมาล้างแค้นนะครับหลังจากที่มันชอบเหลี่ยมใส่พี่นะแล้วก็ชอบปากแจ๋วด้วย พี่ก็เลยจะมาดัดนิสัยของน้องเหลี่ยมนั่นเองนะครับคลิปนี้ก็เลยจะเป็นคลิปแกล้งนะครับทุกคนแกล้งยังไงก็คือผมต้องเกริ่นเลยนะครับว่าผมได้ยืมรหัสน้องลิศคือยืมรหัสน้องเขามาเล่นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ออกจากรหัส แล้วน้องลิศก็คงคิดว่าผมออกจากรหัสน้องเขาแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ออก ซึ่งผมก็เลยจะทำการเหลี่ยมมาก็เหลี่ยมกลับไอลิสมันชอบปากแจ๋วพี่ก็เลยจะเหลี่ยมกลับนะครับโดยการแกล้งมันนะครับนี่เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่รหัสน้องลิศนะครับนี่รหัสน้องลิศนี่เป็นไงผมเข้ามาแล้วนะครับ A B C X 2แต่ว่ามันไม่ใส่หัวเหลี่ยมว่ะแหมถ้าเป็นคนดีสิไม่ใส่หัวเหลี่ยมเดี๋ยวผมไปแต่งตัวใส่หัวเหลี่ยมให้มันก่อนนี่หัวเหลี่ยมแล้วทุกคนเองเหลี่ยมกับพี่ไปเยอะนะลิศคลิปนี้พี่ขอเหลี่ยมเองคืนเองให้รหัสกระโจนเองพลาดแล้วน้องเอาเลยทุกคนตอนนี้ผมเข้ารหัสน้องลิศมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนคิดว่าผมจะทำอะไรดีกับการแกล้งครั้งนี้ค่าหัว 6.1 เดี๋ยวมาดูของในคลังในลิศดีกว่า โอ้เปิดมาผลปีศาจแบบอิ่มๆเดี๋ยวนะมีที่เก็บผลถึง3ผลเลยเหรอน้องโอ้ มึงเสร็จกูแน่น้องใช้ผลโมจิอยู่ด้วยมีของอะไรตึงๆอีกไหมวะ Blox Fruits มันยัง trade ดาบ trade อะไรไม่ได้ใช่มัน trade ได้แต่ผลนี่วะเอาผลเสือแม่งก่อนเลยละกันนี่มึงโดนกูแน่ทุกคนครับต้องบอกก่อนนะตอนนี้คือเป็นเวลากลางคืนเว้ยคือตอนเนี้ยน้องมันนอนไปแล้วซึ่งมันไม่รู้แน่นอนว่าใครเข้ารหัสมันแล้วอีกอย่างน้องมันเข้ารหัสซ้อนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าน้องมันนอนไปแล้วหลังจากที่ผมแกล้งน้องเสร็จแล้วมาดูตอนเช้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวผมเอาผลเสือก่อนเลยดีกว่าผลเสือแบบนัวๆครับน้องนี่เอาใส่ได้ไหมนี่โอ้ยใส่ไม่ได้ด้วย ได้อยู่อันนี้น่าจะได้อยู่นี่ผลเสือ ผลเสือแบบอิ่มอิ่มแบบฟรีๆครับคนดูผมว่าผมจะเอาผลเสือนี้ไปแจกคนดูดีกว่าขโมยของไอริสเอาไปแจกคนดู นี่ได้แล้วผลเสือขอบคุณว่าน้องชายในที่สุดพี่ก็ได้ผลเสือมาละนี่คือวิธีง่ายๆครับคนดูหาผลเสือแบบ easy จัดต่อไปมีอะไรให้ทำดีวะ มีโหผลเหลือเยอะเลยอะ เอาไงดีวะ ปล้นทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะผลเนี่ยผมคิดออกละโมจิถาวรหรือเปล่าไม่น่าจะถาวรนะเอางี้ดีกว่าผลในคลังเนี่ยมันทิ้งได้ไหมมันก็ทิ้งไม่ได้ไงคนดูทิ้งไม่ได้นั่นก็กินแม่งเลยละกันไม่สน นี่ ตีไอ้ผลกิโล ผลโมจิไม่ถาวรด้วยใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ อย่าบอกนะ ไอ้น้องชายผลโมจิไม่ถาวรด้วยชิบหายแล้วกู มาแล้วก็มาให้สุด กิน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 ผลนี้ดีกว่ามา ละเลงคลังแม่งเลยละกัน นี่ผลสปิน มาแล้วจ้าไปครับเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดคลังครับน้องมึงโดนแล้วไอลิสมึงโดนแล้วทิ้งรหัสไว้กับโจร มึงเสร็จกูได้ไอลิสบอกเลยเละ รหัสมึงเละแล้วน้อง <laughs> งดดราม่านะครับผม นี่ไง ผลบากี้ต่อไปผลสปริง จัดไป อุ้ยจะหมดแถวนึงแล้วคนดู โอ้เอาไม่ให้หมดเลยครับผลกากาเนี่ยเอาให้ไม่หมด นี่ไงผลสปริง ตอนนี้ครับหมดไปแถวนึงแล้วคนดู นี่ครับ กินแล้วกินอีกงงเหมือนกัน ผลบอมมา นี่ ผลบอมครับผม อิ่มไหมอิ่มไม่อิ่มอีกหรอยังไม่อิ่มอีกใช่ไหมเอาไม่อิ่มก็กินอีกเอาอิ่มก็กินอีกโอ้ยลิศเองนี่แบบ เองกินเยอะเนาะเอากินเข้าไปอีกอ่ะน้องเอาเข้าไปอีกเอาเข้าไปผลสโมกเนี่ย ผลสโมกน่าจะอิ่มแล้วมั้ง ยังหรอเอายังไม่อิ่มอีกโอเคเอาไปสัก100ผลเลยปะ กินสัก100ผลเห็นไหม อ่ะกินเข้าไปกินให้อิ่มโอ้ยังไม่อิ่มอีกโอ้ย ไอลิศเองจะกินไปถึงไหนวะน้องพี่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยนะ อร่อยจัดเลยอะครับ โอ้ยมันเพลินจัดเลยอะครับคือแบบไม่เคยกินผลปีศาจอะไรแบบเยอะขนาดนี้เลยครับ กินแล้วมันอาจจะเป็นแบบร่างอมตะหรือเปล่าวะกินเยอะขนาดเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าผมกินสัก100ผลอาจจะเป็นร่างอมตะก็ได้ใครจะไปรู้ อุ้ยผลสีขาวหมดแล้วครับคนดูต่อไปเป็นผลสีฟ้าเป็นขอบฟ้าแล้วนะครับ เอาแล้วครับ อี ที่ผายแล้วที่ผายแล้วน้อง <laughs> หมดไป2แถวแล้วคนดูว่าพอมันเกินไปแล้วไหมเกินไปยังผมว่ายังไม่เกินว่ะผมว่าเอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลยสีฟ้าเนี่ยเอาให้หมดผมจะเหลือสีแดง สีชมพูแล้วก็สีม่วงนะ ส่วนสีฟ้าผมจะซัดเรียบเลยละกันขออีกสักแถวพอแล้วอีกสักแถวผมว่ามันเยอะเกินไปแล้วว่ะ ผมก็สงสารน้องมันนะจะทำไงได้วะใกล้หมดแล้ววะน้องแอบกินผลหลักล้านเลยดีไหมวะแบบผลระดับ legend เลยดีไหมนี่แต่สงสารน้องว่าน้องมันน่าจะเล่นยากอ่ะ แหมมีความแบบไอ้เหี้ยแบบมาแกล้งเขาแล้วยังมาสงสารอีกนะกู คำชมคนดีแต่จริงๆนิสัยเลวเอ้ย โอ้ก็พูดแรงเกินด่าตัวเองเฉยผลสุดท้ายแล้วที่ผมจะแกล้งน้องเขานะเหลือไว้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วน่าจะหัวร้อนแล้วนะคนดูนี่ครับผลสุดท้ายนะผมผลน้ำแข็งที่ผมจะกินเข้าไป Let's go แค่นี้ตัวลิศน่าจะอิ่มแล้วนะ ลิศอิ่มยังน้องอิ่มยัง ฮะพี่ถามเนี่ยเอ็งอิ่มหรือยังน้องเอ็งไม่ตอบพี่ล่ะฮะ พี่ถามเอ็งเนี่ยอิ่มหรือยังอิ่มแล้วครับโอ้อิ่มแล้วหรอน้องโอเคอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วก็พอน้องเอ็งอย่าไปฝืนไม่เดี๋ยวเอ็งจะอ้วกนะเอ็งกินเยอะเกินไปละ อุ้ย ลืมบอกเอ้ยลืมที่บอกไปนะครับคนดูค่าหัว 6.1 ค่าหัวพี่ไม่ขึ้นสักทีช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยขอหน่อยแล้วกันนะน้องชาย มาแล้วน้องชาย อยู่แขนเดียวกันโอ้ เตะลิสออกแขนก่อนครับดู นี่อะ บีมจ๋า2091นี่เตะออกแล้วครับเตะไอลิสออกแคนเสร็จแล้วก็ใส่มันเลย นี่ไงข้าวหัวอิ่มอิ่มข้าวหัวอิ่มอิ่ม นี่ไงอุ้ย 14,000 อร่อยเฉย เอ้าเหลือ 6M แล้วเหรอขอโทษนะน้องแต่ว่าทำไงได้อ่ะ รหัสอยู่กับโจรนะน้องชายพี่ขอโทษว่ะถ้าเองดูคลิปเนี่ย มาต่อครับต่อ มาดิลิสเองไหวเปล่าเองไหวไหมน้อง เองไหวไหมได้อีก 14,000ชิวจัดอะครับชิวจัดแป๊บเดียว 28,000 ละ นี่ไง ลิสเองไม่ตอบพี่วะให้เองไม่ตอบพี่ก็ใส่ดินี่ไง นี่ไงอีก 14,000 ได้มาทั้งหมด 42,000 อิ่มเฉยโอ้ยเชิญน้องเข้าแคนหน่อยเดี๋ยวไม่เนียน โอ้ยเอ้าบักเลย เชิญไม่ได้แล้วอะน้องพี่ขอโทษนะเฮ้ยไม่ได้นะคุณผู้ชมยังไงผมก็ต้องเชิญน้องเข้าแคนนะไม่งั้นเดี๋ยวแบบว่าน้องเขาตื่นมาไม่เนียนนะผมโดนแน่ถ้าผมไม่เชิญนะโดนจับได้แน่นอนโอเคครับตอนนี้ก็เชิญเข้าแคนละลิสพี่ว่าพี่จะเอาค่าหัวเองไปแจกเองสักแสนได้ไหมให้มันเหลือ 5.9 อ่ะได้ไหมน้องมันไม่อยู่กูพิมพ์เอง ได้พี่โอเคน้อง <laughs> โอเค ไอลิสมันอนุญาตแล้วนะคนดูมันบอกว่าได้พี่ผมถามแล้วนะครับว่าเอาค่าหัวไปแจกได้ไหมมันพิมพ์มาบอกว่าได้พี่โอเคตามนั้นแหละเอาค่าหัวไปแจกคนดูดีกว่าใครดูคลิปนี้แล้วได้ค่าหัวฟรีก็ผมเองเนาะ โหลครับมีโอ้โหคนไทยเซิร์ฟนี้คนไทยเต็มไปหมดเลยนี่หว่ารู้จักผมไหมรู้จักผมไหมเนี่ยมีใครรู้จักบ้างไหมเนี่ยเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะแยะมันหายไปไหนหมดวะ ไม่มีใครรู้จักผมเลยวะคือแบบถ้าใครรู้จักผมผมจะให้ค่าหัวฟรีนะมีใครรู้จักไอลิสไหมเนี่ยเฮ้ยไอลิสไม่มีใครรู้จักเองเลยว่ะน้องพี่เสียใจ ไม่มีใครรู้จักเลยว่ะไอลิสเองเอ้ยไม่มีใครรู้จักเองเลยว่ะเองส่งคนมาเข้าข้างเองหรือเปล่าเลยไม่ต้องแจกค่าหัวเนี่ยแจกค่าหัวฟรีครับ นี่ออกไปข้างนอกเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ค่าหัวฟรี เอาเลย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  นี่ครับค่าหัวฟรี เอาเลยเอาเลย ฟรีค่าหัว เอาดิน้องเอาดิ เอาสิคนดีเนาะอันนี้เพื่อนไอลิสหรือเปล่าวะเอาสิ เราให้ ค่าหัวนายไม่เยอะไม่เอาหรอกโอ้โห ดูมันพิมพ์ดิ มันก็เกินไปเอาไอเวล700อยากเอาค่าหัว เจ๋วจัดคือแบบมันหมิ่นรหัสไอลิสเกินไปค่าหัวแบบเพื่อนไอลิสมันยังไม่เอาเลยค่าหัวขนาดเนี้ยโอ้โหไอลิสเองโดนหมิ่นว่ะพี่จะไปแจกใครดีวะเนี่ยพี่อยากแจกเอ้ยมาแล้วว่ะนี่เอาค่าหัวฟรีค่าหัวฟรีครับค่าหัวฟรีค่าหัวฟรีครับ โอ้โหดูดิไม่มีใครเอาเลยวะแจกสักคนนึงเนี่ยขอสักคนนึงได้ไหม เอาไปเถอะไม่มีใครเอาเลยวะเฮ้ยไม่มีใครเอาจริงหรอให้ฟรีแล้วนี่เอาเร็ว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 เอาเร็ว เอาไปเอาไปเอาเร็วเร็วสิ มันไม่เอาค่าหัวฟรี ฆ่ากูเหอะขอร้อง ไม่เอาไม่เอาไอ้ฤทธิ์มึงส่งเพื่อนมาหรือเปล่าวะขอร้องแหละฆ่าเหอะเร็วๆฆ่ากูจะได้จบคลิปเพื่ออะไรครับโอ้โหไอ้เหี้ยเพื่ออะไรครับ เพื่อคลิปครับเพื่อคลิป เพื่อคลิปครับเพื่อคลิปครับน้องเพื่อคลิปทำไมถึงให้ผมฆ่าหรือเพื่อคลิปครับฆ่าเหอะฆ่าเหอะขอร้องมึงฆ่าได้ไหมกูรอดแล้วถ้ามึงไม่ฆ่ากูจะฆ่ามึง ฆ่าเหอะมันไม่ฆ่ากูต้องลงมือด้วยวิธีอื่นละกัน ฆ่าแม่งเองเลย ฆ่าดีเอามันไม่ฆ่าวะฆ่าดี ฆ่าดีน้องเอาแล้วมันขำใส่กูอีกมันฮ่าฮ่าฮ่าใส่กูไอริสมันส่งเพื่อนมาหรือเปล่าวะมึงไม่ฆ่ามันกูฆ่าเองเฮ้ยแต่ไม่ได้ครับเราต้องเอาค่าหัวลด เพิ่มค่าหัวไม่ได้ฆ่า แม่งกูส้นตีนจริงๆนะถ้าเองดูคลิปนี้อยู่อยากจะฝากบอกเอง จะเอาคลิปไปทำอะไรฮ่าฮ่าฮ่าพี่ไม่ใช่ลิศพี่มาทำคลิปแกล้งเอารหัสไอลิศมาลดค่าหัวฆ่าพี่เออน้องพี่ขอร้องโอเคพี่เฮ้ยมันฆ่าแล้วฆ่าเลยฆ่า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 เลยฆ่าเลยสวยน้องน้องชายขอบคุณมาก ขอบคุณเองมากกว่าน้อง นี่แหละมันจะเหลือ 5.9 ก็ตอนนี้แหละสวยเอาอีกเอาอีกเร็ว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  เอาไปไหนแล้วเอาดิฆ่าเลย ฆ่าเลยฆ่าเลย เออใกล้ตายแล้วเอาดิ สวยน้องสวย800แล้วเอาเร็ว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  อยู่นิ่งๆให้แล้วเนี่ยน้องชายเออแตกเอ้ยไม่เหลือ 5.9 วอตเหลือเท่าไหร่อ่ะ 6.01 ขออีกรอบได้ไหมบอกด้วยนะว่าพี่ให้ผมทำเคน้องเดี๋ยวพี่ไปบอกให้ถ้ามันดูคลิปนี้มันคงจะหัวร้อนพี่ไม่เกี่ยวนะพี่ไม่เกี่ยวเองฆ่าพี่เองหยอก มาขออีกรอบนึงน้องอีกรอบให้เหลือ 5.9 เลยน้องเอาอีกรอบเอาอีกรอบ จัดให้พี่หน่อยน้องจัดให้พี่หน่อยเออ ใส่มายับใส่ยับนี่ไง เอาอีก เอาให้ตาย สวยสวยสวยน้อง ขอบคุณมากครับ ได้แล้วครับตอนนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ค่าหัว 5.9 หายไป 200,000 กับผลที่หายไปเกือบหมดคลัง พูดแล้วเอาอีกสักผลแล้วกัน <laughs> มันไส้ก็เอาอีกสักผลแล้วกัน กินแม่งเลยนี่ อึ๊บ อึ๊บนี่กินแล้วและตอนนี้แหละรอเวลาเท่านั้นครับ รอตอนเช้าดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
2,000 years later.
คนดูครับตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 12 นาทีแล้วนะครับผมคือน้องลิศอะมันทักมาตั้งแต่ประมาณเนี่ยเที่ยง 26นะครับคือจริงๆอะผมเห็นแล้วแต่ผมไม่ได้ตอบเว้ย คือแบบว่ารอให้มันร้อนก่อนร้อนละอุก่อนจะดูดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้องมันก็ทักมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับก็คือกดไลค์มารัวๆๆตื่นตื่นไอ้พี่แกตื่นตื่นตื่นแล้วก็โทรมากี่สายน่ะ1 2 3 4 5 สาย ตั้งแต่ตอนเที่ยง 29 นะครับตอนนี้ก็คือผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วผมแบบว่ารอดูเชิงดิน้องมันก็ไม่โทรมาแล้วนะครับตอนนี้คือแบบว่าน้องมันคิดว่าผมน่าจะไม่อยู่นะแต่ตอนนี้ผมจะโทรกลับไปนะครับผม ใช้งานเมื่อ15 นาทีที่แล้วกดโทรเลยละกัน ว่าไงน้องชายมีอะไรวะ
ครับ
มีอะไร เห็นพี่เห็นเองทักมาตั้งแต่ตอนในนี้แล้วพี่เพิ่งตื่นว่ะ
อีตอแหล
เองมีอะไรเนี่ยเห็นโทรมาแบบ5 สายมีเรื่องด่วนอะไรปะเนี่ย
รหัสผมโดนแฮ็กเว้ย
เอาดีๆโดนแฮกคือยังไง
จริงจริง
คือตอนนี้เข้ารหัสไม่ได้เลยเหรอ
ตอนนี้เข้าได้ผมเปลี่ยนรหัสอะไรหมดแล้วพี่
เอ้าแล้วไม่โดนแฮกได้ยังไงคือยังไงงงโดนแฮกนี่หมายถึงว่าโดนเอารหัสไปแต่ว่าเองบอกว่ารหัสไม่โดนใช่ไหมคือแล้วแฮกอะไรอ่ะ
ใช่ผม โดนแบบข้าวหัวก็ลดอะไรก็ลดหมดเลย ผลก็หายหมดเลย
เอาดีๆจริงไหมเนี่ย
จริงผมว่าพี่ทำแน่นอนเพราะว่ามีแค่พี่คนเดียวที่สามารถเข้ารหัสผมได้
เองอย่ามาใส่ร้ายพี่เองฟังนะเว้ย
พี่แหละ พี่แหละ
ไม่เองฟังก่อนเองอย่า <laughs> เองใจเย็นๆนะพี่รู้นะว่าพี่อ่ะยืมรหัสเองเว้ยแต่เองเคยบอกไม่ใช่หรอว่าเอง ให้รหัสเพื่อนด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่ผมไม่ได้ให้ผมมันผมเปลี่ยนรหัสไปแล้วไง มันเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่ แต่ว่าพี่ยืมรหัสเองถ่ายคลิปวันนั้นน่ะมันนานแล้วนะ มันจะเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ผมว่าพี่แหละเข้า
ไม่ก็เองเปลี่ยนรหัสแล้วไม่ใช่หรอที่ เองแบบเองฟังพี่นะพี่ยืมรหัสเองมาใช่ไหมแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะเองเปลี่ยนรหัสเลยเองก็เปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ผมเปลี่ยนรหัสก่อนแล้วก็ผมส่งให้พี่แล้วผมก็เปลี่ยนแล้วตอนเนี้ย
เอ้า
ผมว่าพี่แหละทำ
ไม่คือเองเปลี่ยนรหัสไปแล้วพี่จะเข้าได้ยังไง
พี่แหละทำ
พี่ไม่ได้ทำคือ
พี่แหละทำ
ทำอะไรวะกูงงคือกูตื่นมาคือกูงงเลยเนี่ยคือกูทำอะไรคืออะไรแป๊บนึงนะเองเอาใหม่เอาใหม่
พี่เอาเข้าหัว
เอาใหม่ก่อน คืออะไรของหายหรืออะไรกูงงอธิบายใหม่ดิ
หายของ ของหายผลหายหมดแล้วก็แบบ ผลที่ใช้ก็เปลี่ยนเป็นผลอื่นค่าหัวก็ลด
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่คือพี่ไปนอน
พี่แหละก็ผมได้ให้คนเดียวพี่แหละทำ
ไม่ก็เองบอกไม่ใช่หรอว่าเองโดนแฮ็กแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพี่
ไม่ให้ผมก็ให้ผมไอผมให้แค่อ่านพี่คนเดียวไง
เอ้าพี่
ก็มี พี่แค่ไอมีแค่พี่ที่อ่านผมได้
ไม่ เองใจเย็นๆก่อนนะตอนนี้เองใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดคือพี่จะบอกเองว่า พี่ไม่ทำพี่จะทำไปเพื่ออะไรเองเข้าใจไหมพี่ไม่อยากจะใส่อารมณ์กับเองนะเว้ยแต่แบบพี่จะทำไปเพื่ออะไรเองใช้เหตุผลในน้องคือพี่ทำแล้วพี่ได้อะไร เอ้าพี่ถาม
ได้คนดูไงได้คนดูไง
เอ้าได้คนดูอะไรคืออะไรเดี๋ยวได้คนดูคืออะไร คืออะไร เอง
พี่แหละทำพี่ยอมรับมาเหอะ
ไม่ได้ทำแล้วคืออะไรได้คนดูคืออะไร เกี่ยวอะไร
พี่แหละทำจบ
กับคนดูวะ
พี่แหละจับไอ้พี่จะทำ
ไม่ได้ทำอย่ามาใส่ร้ายพี่ดิอ้าวไหนไหนเข้าเกมมาดิเข้าเกมมาก่อนเดี๋ยวดูดิจริงหรือเปล่าเนี่ยเองโกหกพี่ปะเนี่ย
จริง
นั้นพี่เข้าเกมก่อน
โอ เค
เข้าอย่างน้อง
กำลังเข้าไป
ไม่คือพี่งงเว้ยว่าทำไมเองอยู่เองก็มาว่าพี่เพิ่งตื่นเนี่ยคือตอนนี้พี่เพิ่งตื่นเองก็โทรมาอยู่นั่นว่ะพี่บอกพี่จะนอน เมื่อคืนพี่นอนดึกเว้ย
เอาแล้วพี่ก็จากที่ขาดผมได้แล้ว แบบโอ้ของหายหมดเลย
อะไรเสียงเองกระตุกอะน้องเนี่ยเองกากเองพูดอะไรของเองวะเองใจเย็นๆดีเองใจเย็นๆก่อน
พี่แหละทำพี่แหละทำพี่แหละทำ
พี่ทำอะไร พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยน้องเอาจริงไหม
โอ้เข้าหัวโอ้ยอ่ะ
อะไรก็ค่าหัวเท่าเดิมนี่ 5.9 ทำไมอะ
เข้าหัวก็ได้นี่มันเป็นอะไรนะ6.1
6.1 ใช่เหรอเมื่อวานยังเห็น 5.9 อยู่เลยเล่นกับพี่อะ
6.1
ไม่อย่าโม้
ค่ะ
5.9
พี่ผมนี่ผมใช้เป็นโม
เอง ไม่พี่ว่าเองลืมพี่ว่าเองลืมแล้วล่ะเองแบบไปใช้ผลเองแล้วหรือว่าไปล่าค่าหัวมาแล้วแบบเสียแล้วมาโทษพี่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ผมไม่ได้ไอ้นี่ผมใช้โมจิปกติอ่ะ
มาเองยังเคยสอนคอมโบผลมืดพี่เลยเองอย่ามั่วหรือเปล่า
พี่อะไรทำแน่นอนเลย
ไม่ได้ทำพี่จะทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ๊ยปวดหัวกับเองว่ะ
โอ้ ยทำ
คือพี่รู้รหัสเอง
พี่อ เออ
เอ้า ไม่ก็ไม่ได้ทำเว้ยน้อง
พี่แหละ
โอ้เนี่ยผล เนี่ยผล
ผลเสือกผมก็หายด้วยประเด็นอ่ะ
นั้นเองแคปรหัสมาแคปมาเลยถ้ามันหายจริงเองแคปมาให้พี่ดูดิ จริงเหรอ
อะไร
แคปมาเลยแคปมาเลย โกหกปะเนี่ย ไม่ใช่เหลี่ยมพี่จะเอาให้จะให้พี่กดของให้อย่างเดียวก็ไม่เอานะ
จริง ไม่อะไอ้ผมหายจริงเนี่ยส่งมาแล้วน่ะ
ไหนส่งมาในเฟซเลย
ปกติมีเยอะกว่านี้นะผลเสือด้วยประเด็นอ่ะ
ไหน ก็เนี่ยผลก็ยังอยู่นี่ในคลังเนี่ย ผล
ไม่ผมมีผลเสือแล้วผลเสือผมหายไปไหนล่ะ
เอ้าเองเอาไปใช้เองหรือเปล่าตอนนั้นที่เองมา1-1 กับพี่อยู่เลย
โอ้ ไม่มันอันครั้งแรกที่พี่ได้ผลเสือผมมาอันนั้นอ่ะแล้วอีกครั้งที่จัดกิจกรรมอ่ะผมก็ได้มาอีกทีหนึ่ง แล้วมันก็ต้องเหลืออีกผลไม่ใช่เหรอไอ้ผลนี่ไปไหนอ่ะ
เองลืมเปล่าว่าใช้ไปแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้เลย
เอ้า แล้วมันจะหายไปได้ไงล่ะ
พี่นี่แหละเข้ารหัสผมแล้วเอามาเอาไป
โอ้เออแล้วแต่เองเลย พี่แล้วแต่เองเลยว่ะพี่ไม่อยากว่าเองแล้วนะเว้ยว่าเองแบบมันใส่ร้ายพี่อ่ะพี่แล้วแต่เอง คือเองอยากจะคิดว่าพี่เป็นคนทำก็ไม่เป็นไรว่ะน้องคือพี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะให้เองแบบเชื่อแต่ว่าพี่ไม่ได้ทำจริงๆเว้ยพี่บอกพี่สาบานต่อหน้าจอ What? โอเคไหมต่อหน้าแมงวันที่มันอยู่หน้าจอพี่ตรงนี้เลย What the fuck? ว่าพี่ไม่ได้ทำไอ้เชี่ยแมงวันนี่ไงเชี่ยพี่ไม่ได้ทำน้องโอเคไหม
พี่แหละทำพี่แหละ
ถ้าพี่ทำ พี่ขอให้คนดู10 ล้านเลย โอเคไหม
คนดู10 ล้านเลยเนี่ยเห็นไหมพี่ทำเห็นไหม
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไงพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ทำ
หัวเราะอะไรทำอะไรแก ทำอะไร ยัง
ไม่ได้ทำ
ยังเนอะเดือนไหน
ถ้าพี่ทำ โอเคไหมถ้าพี่ทำคนดู10 ล้าน โอเคไหมโอเคไหม
คนดู 10 ล้านนั่นแหละพี่แหละทำ
ไม่ได้ทำไง
พี่แหละทำ
โอเคไม่ได้ทำ
เดี๋ยวเราดูคลิปดีกว่าว่าใครทำ
พี่ไม่ได้ทำน้องพี่สาบานเลยต่อหน้าจอคอมเนี่ยพี่ไม่ได้ทำเว้ยโอเคไหมเองไม่เชื่อก็แล้วแต่เอง
พี่แหละทำพี่แหละทำพี่แหละ
ไม่ทำเว้ยน้องไปแล้วไปแล้ว
พี่แหละทำ
ไปแล้วไปแล้วนอนต่อดีกว่าคุยกับเองไม่แบบไร้สาระว่ะ
โอ้ เสือมา
ไม่ไปแล้วไร้สาระคุยกับเองอ่ะ
แก เสือมา
ไปแล้วบาย อะไรวะน่ะมันพิมพ์อะไรมาอีกอ่ะทำไมทำแบบนี้ไม่ตอบไม่ตอบหนีมัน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 อะไรอ่ะอะไรอ่ะฮะหอไอ้แก่แก่ อะไรวะน่ะมันพิมพ์อะไรของมันวะเนี่ยมันลนไปหมดแล้วนั่นน่ะมันลนไปหมดแล้วมันตื่นมามันตกใจของมันหายมันลนไปหมดแล้วโอเคครับคนดู ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้อะไรอ่ะจะร้องไห้ว่ะ เฮ้ยน้อง เองก็พูดเกินจะร้องไห้ว่ะ โอเคโอเคคนดูผมจะไม่แกล้งน้องเขาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยโทรไปบอกน้องเขานะครับว่าทำไมผมถึงทำอย่างนี้นะเฮ้ยน้องชายพี่ขอโทษว่ะไอริสคนดูครับงดดราม่านะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับว่าทำไมผมถึงทำกับน้องเขาแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกน้องเขาด้วย เออลิสน้องดินพี่ปะ
อะไรพี่
พี่ขอโทษว่ะน้องพี่ขอโทษได้ไหม
ได้เอาบนเสือผมมา
ไม่มีผลเสือผลเสืออะไรผลเสือพี่เอาไปแจกคนดูแล้วดิ
เอามาบนเสือผม
เอางี้ระหว่างผลเสือกับ game pass เองจะเอาอะไร game pass หาผล
เกมอาร์ต
โอเคเองรู้ไหมทำไมพี่ถึงแกล้งเองของเองหายหมดเลยใช่ไหมผลอะ
ใช่
แล้วก็ค้าหัวรถรู้ไหมทำไมพี่ถึงแกล้งเอง
ทำไม
คือพี่มีเซอร์ไพรส์เว้ยเซอร์ไพรส์ก็คือพี่จะซื้อ game pass หาผลให้เองโอเคไหม
ได้
แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ <laughs> ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ก็หัวร้อนไปก่อนแล้วกันแต่จะเป็นคลิปหน้าเองรู้ใช่ไหมว่าพี่อัดคลิปอยู่
ไม่รู้
เดี๋ยวรู้ไว้ซะคือคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมีกิจกรรมให้เองทำ game pass หาผลเองได้แน่นอนแต่ว่าคลิปเนี่ยพี่ขอแกล้งเองหน่อยเองพี่อยากจะดูว่าเองจะหัวร้อนขนาดไหนเองก็หัวร้อนอยู่นะ เองเสียใจไหมเนี่ยเองเสียใจไหม
ได้ดีบนเสื้อผมอ่ะ
โอ้พี่ขอโทษนะอันนี้พี่ขอโทษนะเองยกโทษให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่เอาผลคืนก็ได้เองยกโทษให้พี่ได้ไหมล่ะ
ได้
เอ๋เสียงจะร้องไห้เลยเสียงจะร้องไห้เฉยเลยนะแค่นี้เองโอ้ของในเกมอะทำไมเองแบบตัดพี่ตัดน้องเลยเหรอ ฮะเงียบเลยอะ ร้องไห้อยู่เหรอ ทำไมเงียบอ่ะ เอาลิศ พี่ขอโทษน้อง พี่จะเซอร์ไพรส์เฉยๆไงโอ้ ลิศอยู่เนี่ย
อยู่
เฮ้ยร้องไห้เหรอเฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆพี่ขอโทษจริงน้องพี่ขอโทษจริงเอาผลเสือคืนก็ได้ผลเสือคืนก็ได้มาพี่ให้ผลโมจิคืนนะเอา โอ้พี่ขอโทษว่ะน้องเองจะร้องไห้ทำไมล่ะพี่ก็แค่หยอกเล่นน้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมีกิจกรรมให้เองทำเป็น ถ้าเป็นกิจกรรมถ้าแบบว่า เองผ่านกิจกรรมพี่จะให้ game pass หาผลเลย เองเลิกร้องไห้ก่อนได้ไหมเองเลิกร้องไห้ก่อนได้ไหม
ได้ ได้
พี่ขอโทษนะพี่ขอโทษนะ
ครับ
โอเคครับคนดูงดดราม่านะนี่ผมก็คืนผลแบบตึงๆให้น้องเขาไปนะส่วนผลกากๆพี่ขอโทษนะผลกากๆเดี๋ยวถ้าแบบว่าพี่สุ่มมาได้เดี๋ยวพี่เอาให้เองนะ
ครับ
โอ้แล้วเสียงเบาเลยอ่ะ โอ้พี่ขอโทษจริงๆไม่คิดว่าเองจะแบบโอ้ ขอโทษว่าน้องชาย ไม่อย่างเงียบดิใจคอไม่ดีเลย โอเคคนดูคลิปนี้นะผมก็ต้องบอกเลยว่างดดราม่านะครับผมเฉลยเลยนะครับก็คือผมจะมาเซอร์ไพรส์น้องเขานะครับผมด้วยการแบบว่าเห็นน้องลิศเขาอยากได้ game pass หาผลพี่ก็เลยแบบว่าเอาผลไปละลายนะแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาไปหาใหม่นะ ก็คลิปนี้พี่ก็ยังไม่ได้แจกน้องเขานะก็บอกไปแล้วนะครับแต่เป็นแจกคลิปหน้าเพราะว่าตอนนี้ Robux พี่ยังไม่มีนั่นเองนะแต่คลิปหน้าถ้า Robux พี่มาแล้วพี่จะเอา game pass หาผลมาให้น้องเขาตามสัญญานะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าพี่จะกดให้เลยนะต้องมีกิจกรรมเดี๋ยวไปดูกันว่ากิจกรรมจะเป็นอะไรรอติดตามด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคลิปนี้ต้องบอกเลยนะว่าหัวร้อนแบบน้องมันจะร้องไห้อะผมก็เลยไม่อยากแกล้งต่อนะคือเสียงมันไปแล้วอะก็เลยแบบว่าขอยุติแต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะส่วนใครที่อยากจะ test clan นะครับผมทักเฟซพี่มาให้ได้ถ้าพี่ตอบก็ตามนั้นแหละครับไปแล้วครับบ๊ายบาย